ใครจะเชื่อ Toyota Vios ข้างหลังเน่ๆน่ะผ่อนแค่ 5,100 ตลอดอายุสัญญาทุกคนมาเดี๋ยวจะพาดู คันนี้นะจ๊ะ Toyota Vios นะคะ ปี 2012 คันนี้ราคาตัดสดแค่ 274,000 บาทนะคันนี้นะ ผ่อนแค่ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญา ย้ำ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะ ได้ Toyota Vios หน้าตาสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้ไปเลยนะคะ และให้ดูตาไฟคันนี้ หลายๆคนอยากได้ใสกว่านี้ เดี๋ยวน้องเนจัดการให้ เพราะอันนี้ตามอายุการใช้งานของน้องเขานะคะ ตามการใช้งานของเจ้าของเดิมแต่จริงๆ ยังใสอยู่เลยนะ ยังใสอยู่เลยนะทุกคน แต่ถ้าอยากได้ใสกว่านี้เดี๋ยวเนเน่จัดให้นะคะ มาดูกันที่ด้านข้าง คันนี้นี่แม็กเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะ แม็กใหม่ยางใหม่นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4ล้อ4เส้นเลยนะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง4ล้อ4เส้นเลยนะ ลูกค้าต่างจังหวัดที่ดูคลิปนี้อยู่อยากได้รถกับเนเน่ใช่ไหมจ๊ะ ง่ายๆ ลูกค้าจ๋าออกรถได้แน่นอน เพราะว่าเนเน่มีส่งต่างจังหวัดหลายที่เลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวแน่นอนนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยด้วยแค่จองนะคะ โทรมาส่งบัตรประชาชนมาเช็คเครดิตฟรีนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีและส่งรถฟรีทั่วไทยถึงหน้าบ้านเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะจ๊ะ ใครจองรถกับเนเน่วันนี้นะ ติดฟิล์มให้ใหม่รอบคัน คันนี้มีคิ้วมาให้แล้วด้วยนะคะ สีสวยเลย สีบรอนเทาสวยๆเลยนะจ๊ะคันนี้นะ แล้วให้ดูที่ด้านหลังนี่ ใครไม่เชื่อว่าเป็น Vios นี่ มี Vios จริงๆ คันนี้นะคะเป็นตัว E นะจ๊ะ มาเดี๋ยวให้ดูด้านใน มาเลยมาเลย นี่นะคะ ย้ำราคาอีกที คันนี้นะคะ ราคาแค่ 274,000 บาทนะคะ 274,000 บาท ผ่อนแค่ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลย 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาไปเลยนะคะ นี่ให้ดูด้านในสวยๆเลยนะคะ เบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆเลย เกียร์อัตโนมัตินะจ๊ะ มีที่ล็อกเกียร์ให้ด้วยนะคะ มีที่ล็อกเกียร์ให้ด้วยนะ กันขโมยนะ คันนี้พวงมาลัย power นะจ๊ะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะ มาเดี๋ยวจะพาไปดูต่อที่ห้องเครื่อง คันนี้นะออกได้หลายคนเลย อาชีพอะไรก็ออกได้ อุ้ยอันนั้นมันจะกว้างไป อันนี้นะ สายแบบว่าทำงานออฟฟิศพนักงานบริษัทนะคะ อยากได้ที่จอดง่ายๆ ใกล้ๆนะ แม่บงแม่บ้านนะคะ ที่งบน้อยๆ เอาไปเลยคันนี้ได้เลย มาเดี๋ยวจะพาดูห้องเครื่อง นี่จ้า อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูแบบนี้เพราะว่าฝากระโปรงน้องเบามากนะจ๊ะ ฝากระโปรงน้องเบามากนะคะ คันนี้เครื่องยนต์ 1,500 นะจ๊ะ ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แล้ว ห้องเครื่องสวยๆใหม่ๆเลยนะคะแบตเตอรี่เปลี่ยนให้แล้วนะจ๊ะแบตเตอรี่ของเหลวภายในเครื่องเปลี่ยนให้แล้วใครอยากได้คันนี้รีบโทรหาเนเน่เลย รีบโทรมาหาเนเน่เลยนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะช่องทางการติดต่อขึ้นให้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ คันนี้ย้ำอีกทีผ่อนแค่ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาจ้ะ 5,100 บาทตลอดอายุสัญญาใครไม่อยากพลาดโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เนเน่เลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้เนเน่เลยนะคะเมื่อนึกถึงรถบ้านรถมือสองรถสวยๆแบบนี้ต้องนึกถึงเนเน่จ้ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสวัสดีจ้า
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ